สวัสดีครับ ปัญหาหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆบางท่านอาจเจอนะครับในการ ซื้อแยมนะครับผม มารับประทานที่บ้านนะครับ นั่นก็คือการเปิดฝาขวดแยมครับผม สาเหตุที่เพื่อนนะครับบางท่านนะครับผม ไม่สามารถนะครับเปิดขวดแยมได้นะครับอันเนื่องมาจากนะครับ ขวดแยมนะครับเขาเป็นระบบฝาล็อกแบบเกลียวครับผม นี่ครับ อันนี้คือฝาล็อกนะครับผม และบริเวณนะครับ ปากขวดนะครับเป็นแบบเกลียวนะครับผม ด้วยจุดประสงค์นะครับเพื่อให้ล็อกนะครับแยมนะครับ ให้แน่นมากขึ้นนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้แยมนะครับหกนะครับในระหว่างการขนส่งนะครับ เรื่องที่1นะครับ เรื่องที่2นะครับ เพื่อป้องกันนะครับไม่ให้อากาศเข้าในแยมนั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับก็จะมีทริคนะครับหรือเคล็ดลับในการเปิดฝาแยมแบบง่ายๆนะครับผม มาฝากเพื่อนๆดังนี้ครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับในวันนี้ก็จะมีนะครับ ขวดแยมนะครับผมที่เราล็อกฝาเกลียวเขาให้แน่นนะครับผม มีไม้นะครับสำหรับเคาะ แล้วก็มีแผ่นรองครับผม เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำได้เลยนะครับ ครับวิธีการนะครับในการเปิดขวดแยมนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับ คว่ำนะครับแล้วก็ตะแคงนะครับขวดแยมนะครับให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมให้เพื่อนๆใช้นะครับไม้นะครับผมที่เตรียมไว้นะครับเคาะ บริเวณนะครับ ฝานะครับของขวดแยมนะครับผมรอบๆแบบนี้นะครับผม โดยใช้ไม้เคาะเบาๆครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะครับ วิธีการ เปิดขวดแยมนะครับแบบง่ายๆนะครับได้เลยครับผม ให้เพื่อนๆเคาะเบาๆนะครับ
Love would never die. Now everybody's on their own. If I could see you now, you would stand out from the crowd, and maybe you would notice me. Then our eyes.
ครับผม เราก็จะสามารถนะครับเปิดฝาขวดแยมได้นะครับผม เป็นทริคนะครับหรือเคล็ดลับนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับในการ เปิดขวดแยมนะครับแบบง่ายๆนะครับผม ในวันนี้ครับ